ดีค่ะพี่กุ๊กเกวันนี้หนูจะมาอ่านนิทานอีสป นิทานอีสปเรื่องกวาง ใน คอกวัว กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีกวางตัวหนึ่ง วิ่งหนีกระรานตามเหล่า รออารามอีกล่าจากนายพอรออนพราน พอรออา พานมัน หนี สะ กระเซอ กระเซงจนกระซักกระเซอจน มาถึง โรงนา แห่งหนึ่ง จึงวิ่งเข้าไปหลบซ่อนตัวใน ท้องหญ้า เจ้าวัวเห็นจึงร้องเตือน ว่า ข้าว่าเจ้าควร ไปหาที่ซอกแห้งใหม่ดีกว่านะ เพราะ อีก ไม่นานคนเลี้ยงวัว ก็จะเข้ามาในโรงนาแห่ง นี้เพื่อจัดการหา หญ้าฟางใน พวกข้ากินและ เขาต้อง พบเจ้า แต่กวางไม่ยอมไป แล้วอ่อนว่า อ่อนวอนและต่อตอนนี้ข้าเหนื่อย เหลือเกิน ขอพักสักครู่ หนึ่งเถอะ พวกวัวช่วยกันไปตาม ที่กวางขอร้อง เมื่อคนเลี้ยงวัว หอบเอาหญ้า เขาเข้ามาเติมให้ใน รางและกลับออกไปโดยไม่ทัน สังเกตเห็น เจ้ากวางเจ้าวัวจึงเตือนขึ้นอีกครั้งว่าเจ้าหายเหนื่อยแล้วข้าว่าเจ้าออกไป เสีย ทั้งแต่ ตอนนี้จะดีกว่า ดีกว่า เพราะถ้า เจ้านายของ ข้ามาสำรวจมีความเรียบร้อยเขา จะต้องพบเจอกับเจ้าแน่ๆ เจ้ากวางจึงบอกว่าถ้าพวกเจ้าช่วย กันปิดบังไว้
กัน
ยอม
ไม่มี
ไม่ยอม
ยอมไม่มี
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 ใครพบเห็น ใครพบเห็นข้า ได้ขอ พัก
หลบ
หลบภัยที่
มี
นี้สักคืนหนึ่งก่อนกวางยังคง
ดึง ดึง
ดื่น
คง
ดึก
ดึงดึง
ดึงคงไม่ฟังคำเตือน ของวัวและไม่นานสัก นัก เมื่อมีเจ้าของโรง
4 นาทีแล้ว
งาน ตามมาสำรวจความเรียบร้อยสังเกตในให้กวางอยู่ใต้
นาทีพอ
กองหญ้า จึงเรียกคนรับใช้มาช่วยกันจับ เอาไปในที่สุด
เอาไว้
เอาไว้ในที่ได้ที่สุด นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเมื่อประสบ ความสำเร็จในครั้งแรกจงอย่าประมาทเพราะอาจจะพลาดทั้ง
พระพัง
พลังในครั้งต่อๆ